สม่งคข้านอก, <Okay. S 1> ออกปีใหม่ใต้ปีน,น่ในในเก้งใหม่ในแต่ตั้งกดรต,ต้อไในใต้เอ้าขาตรงเด็กเปนจัดเทพพระาอ๋อได้ก่อปวนมาได้ครับาก็เไยรย่างโดยจอมเกลาลายการวานการเมืองแก่จอมลองตั้งเป COVID ลียนโควิดสกอรอะไก็อไรหยุดยาวมาถึงก่ต่อวันเมื่อไน่เนาะไอ้กัเมื่อได่ครับข,ขาก็ใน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 เลยแจงบันว ตั้งเทศบาลเกียงใหม่ตั้งสี่วิงเกียงใหม่นี่ก็ปันตื้อตั้งเนื้อยากปันเทาขาชาติเทศตีมาไต้จอมหนังฟิงเง่ฟิงปีมาไตนเทาขาเฮ็ดมาก,กาุปีนั่นเน้่ก็ยินดีเนยเทาขาก็สั่งได่ออกตั้งข่าวตั้งในอกนอดีไล่ในเฟซของกอดีไล่ว่าวันเมนืม่อไหร่เมื่อไหร่นนนั่นหน แล้วคือในวันนั้นในปีนั้นในครับค่าได้เปิดมากก็เพิ่งสังเลยก็เพราว่าอันหนึ่งก็ตั้งเปล่นโควิด -19 บเก้าเนาะพอไปก็าหูตั้งเป็นโควิด -19 บเก้าเน่ต่อถึงวันเมื่อไหนเกลียวมันหายฮาเนียก็ไปหายเตะกุ้ยกามันก็สังกว่าหรือเสียนั้นก็มันก็จะมีลองการบ้านการเมืงองอันดูเข็นเขาอันโกนเมืองเขาลูกขึ้นสารคัดทุกย้อนหนุ่มบางซึ่งเห่อ จอมพ่องหลงถอนัวออกว่าเฮเกเมเปิงเงาเปิงเมืองว่ะแล้วก็เฮยุบม้นเฮืตังหอกค้าเจ้าว่าะเจ็มเซ็นนะันเนาะอันนั้นเพราะว่ามันให้แห้งมันไปห,หางใดวันต่อถึงวันมื่นได้ได้กรมมีสันนะครับนะมันก็เป็นเป็น,ปนธรรมดาอันอันเป็นอยู่่สังว่ามันมีลองหรือลองหนึง่งอีสัง่งรายให้แห้งมาถึงทีหลงบองจึง ขอห้ามแฮดมากนะแต่นั่นได้เข้าคาคัาใจค่อยการต่อถึงวันเมือ่อได้เข้าคายมยำว่าอ่านตั้งจีบิงเก็บแบบปันตึ้ง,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 งเขาอนุญาตปันนห้ามานะผม่าเข้าคาที่เฮ็ดจัด่วันปีใหม่ไต้จอมหนังฟิงเข้าคาเหมือนจะกูปีๆี เกี่ยวกับตั้งเป็นโควิด19ในเหตุในในอันที่ตัดสินใจใหม่ใต้ในปีในคนก็ห้ามนําในตั้งคลในใต้วอาค้าห้ามถึมีการป้องกันซื้อการกันซื้อของาอันนึงในตั้งเฮาก็ได้มีลองเฮกันเหมือนหนังงกุติติเนาะเตียนเอ่อเหมือนเด้ลงในกดควนําซะนั้นแต่มีโกลมมเนาะลมมอันีเมื่อได้เข้าว้นั้น2กอให้พี่น้องกูก อันมาป่อยบ่ากลางวันเหือกลางคืน,นในก็แคน่อให้ใสายผาต้มซุปต้มปากตาป่อยปีใหม่ใต้เขาคาับปีในซ้ำแต่มีหลายวันแต่มีข่าวหม่เรื่องของฮานอป่อยปีใหม่ใต้เขาคับปีในเขามาโดยจอมปักนีปีใต้เนาะมันก็ตกแมนอยู่ในสองเหงืนหนึ่งปากสิบห้าในตกแมนวันทีสิบ อ่าสิบสามสิบสามนเป็นวันกอดเจงครับว่าสิบสี่นเป็นวันทัาบเจงสิบห้านเป็นวันกินเจงเดีอนเจงแล้วก็วันันเป็นวันปีใหม่เป็นวันดุขเขมานั่นหมายวันที่สิบห้าน่นะวันเดือนวันเดือนเจงใหม่ในวันที่สิบสี่นั่นก็จะเป็นวันเดือนสิบสองับเดือนสิบสองับนเป็นวันอันเขาขาในเดือนสิบสองนั้นเป็นเดือนของจ้าคูหม เดือนสิบเดือนสิบส่อ่าเดือนสิบสองรับนั่นเท้าคาเดกระวานลำโพคจะคู่หมอนะคกันอันเขาเจ้ามีพรดีตาการดึงร้ายฟิงเกอเขาอันอันการดึงร้ายเท้าคาอันสุดช็อดมาถึงเท้าคาหนอเท้าคาไรเซอร์ตืถถาา้นในหล,ลิกเขาเจา้าอันติดความสอนเขาหลิกเอ,เอ,อ่อนสร้างอ่อนเฮ็ดไรเซอไ์ในวันที่สิบอ่าคำเดือนรับนะเป็นวันที่สิบสี่เดือนสิบสองรับเป็นวันที่สิบสี่ เอาวันที่สิบสามเนี่ยเป็นบรรทัศน์ข้ากอดเจิงเป็นวันเนต๋าป่อยได้ก่อตั้งแก่ฟววุมมกันสิมเมอรเกี่ยงไหวก็อห้าป่าเข้าคาราเตมาเปิดปนปอ่ปอ,ยปอยปังป่อยเข้าขะเหมือนเชิงกูปีเนี่ยเอาในป่วยปีใหม่ใต้ปีแน่ในอันดีเดชัดแน่แนถ่ายผู้ห้องความห้องคารุเตียวตั้งในมา่วมุนใจบรนพาดยกย่องปันผู้ห้องความห้างข้าอันอันมิจิธนาต่อ ก่อนดีไลเขาคมา่อยเขา,ขาจเขาจนน้นั่นนีตังในงเมืองไทยเขาขาด้นไว้ใน,น,นเมืองไทยในในเมซ้ายเขากา็อันอันมาไหลนะก็จะเป็นใจเสียงเมืองใจเมืองคำ้ำนั่งจันทรหอมนักเข็มค้ำเจ้านั่นเข,เข,คนนนเขาคาบปากว่าแต่มาจอยเขาขาดอ,อันปีนด่ๆก็บอกว่าตางัง สนามกีฬาเนาะตีโอ๊ะคงเลนแท้งตั้งหลังวัดกุตตะนัยซ้ำถูกอืดไว้แหละเนาะก็เพิดได้อันนั้นได้เป็นอำนาจทางฝ่ายชีวิตเขาอันนั้นเทาขาก้อยย่อหนอูปุตาะด้ไรมาจด,ดก,ากึนรถขึดกะก้ยกะอันนั้นก็มันไปจัางมามันก็เขาก็เขาเจะก็อันนั้นมันเป็นทางการนั่น่ะอะไรเอาทั้งเขาเาาขาเจะว่ามันจะ ปั่นไร่ปั่นไร่ในเขาก็ตึกดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเท่งอยู่ก็การลองพ้อสังบัณเป็นไรในเขาคาพี่น้องเขาอันเตียวลดเพรถเครื่องไว้ได้มีปัญหากขาหนอรถเครื่องได้จอดตั้งนาวัฒนาดีเป็นเปิดปั่นเก็บปั่นจัก็มันมีอยู่เพราะว่ารถใหญ่แน่แนเขาคาจอดอะไรทีไรก็จอดให้ก็ขึ้นสืบลดแดงเท่านั้นมาห้าในก็เต็มริอยู่หาก็่ใครฝากถึงพี่น้องเขาคากูก็เชื่อถือปีไหนก็ ເຮົາກະຄັດໃສ່ຫນໍ່ທີ່ເຮັດອ່າຈັດປ່ວຍປິມານໄທເຮົາມ່ນຄູປິຢູ